สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่ชื่นชอบในเกม Ragnarok Mobile เหมือนกันนะครับ ครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะแนะนำวิธีการตีบวกอาวุธและเกราะนะครับ ว่าทำยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นมาที่เมนูก่อนนะครับ ก่อนอื่นจะก่อนจะตีบวกได้เนี่ยเราต้องมีอาวุธที่เราต้องการตีบวกก่อนนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยผมมีอาวุธอันหนึ่งแล้วก็มีเกราะอันหนึ่งนะครับที่สำคัญคือต้องมีแร่นะครับแร่สำหรับการตีบวกอาวุธจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแร่สำหรับการตีบวกเกราะจะเป็นกลมๆแบบนี้นะครับ อันหลังเนี่ยไอเทมตัวนี้มันเป็นไอเทมสำหรับการ กันไม่ให้อาวุธเราแตกนะครับ อาวุธที่เราตีครับตีถ้าเกิดว่าเราตีบวก ครั้งแรกสำเร็จเนี่ยมันจะขึ้นเป็นบวกหนึ่งนะครับตรงนี้จะมีบวกหนึ่งข้างหน้านะครับ ถ้าเกิดตีครั้งที่สองสำเร็จจะขึ้นเป็นบวกสองนะครับแต่มันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่สำเร็จด้วยนะครับคือถ้าเกิดว่าอาวุธที่ตีไม่สำเร็จเนี่ยมันจะลดลงหนึ่งนะครับถ้าเกิดเป็นบวกสองอยู่จะลดลงเป็นบวกบวกหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอาวุธนั้นอ่ะ บวกเกินห้าไปแล้วครับเวลาตีไม่สำเร็จมันจะหายแตกไปเลยจะคือพังไปเลยนะฮะจะใช้ไม่ได้อีกต่อไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือการแตกนะครับไอเทมตัวนี้จะกันแตก สำหรับเวลาที่เราตีไม่สำเร็จเนี่ยมันจะไม่แตกนะครับ ใช้ใช้อย่างนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราลองไปเริ่มตีอาวุธกันเลยครับ โอเคนะครับมาที่ Forge ตรงนี้นะครับที่อาวุธนะครับ ตีอาวุธนะครับ แล้วก็เข้าอันที่สองเลยนะครับ เราก็เลือก ไอเทมที่ต้องการตีนะครับผมเลือกอันนี้นะฮะ พอ select เข้ามาแล้วมันจะมาหน้านี้นะครับมันจะเสียค่าตี ห้าพัน เซนีนะครับ เเราสามารถจะเพิ่ม ตรงนี้นะครับเพิ่ม compensate อันนี้มันจะเป็นตัวเพิ่มโอกาสในการตีสำเร็จขึ้นไปอีกนะครับแต่ว่าตัวนี้ไอเทมที่ผมไม่มีเดี๋ยวผมเปิดให้ดูใน Cash Shop มันมีขายอยู่นะครับจะข้ามไปก่อนนะครับไออันนี้อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี่ยคือการแตกนะครับ คือเวลาเวลาที่ตีแล้วมันมันแตกอะแต่ตอนนี้เลเวลเราเอ่อดาบเนี่ยมันบวกเนี่ยมันยังมันอันนี้มันยังไม่มีบวกฮะถ้าตีสำเร็จจะเป็นบวกหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ต้องใส่ก็ได้นะอันนี้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูอันนี้ก่อนว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ มันจะมีอยู่สองตัวนะครับคือสำหรับอาวุธกับสำหรับเกราะ สำหรับอาวุธกับสำหรับเกราะหน้าตาไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนกันนะครับ เรามาที่ Cash Shop ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่ Material ตรงนี้นะครับ ข้างล่างนี่จะมีนะฮะ ตัวนี้คือมันสามารถซื้อแร่ได้นะครับ มันจะบอกว่าเอาไว้สำหรับเวลาที่ตีบวกอาวุธเกรดสาม rank สามถึง rank สี่นะครับ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้เอาไว้ตีบวก ชุดเกราะนะครับ ตัวนี้คือตัว condensate นะครับที่ที่เอาไว้เพิ่มโอกาสในการตีบวกสำเร็จของตัวอาวุธนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสำหรับอของเกราะนะครับ ซึ่งมีขายอยู่นะครับ หรือไม่อาจจะได้เราอาจจะได้เป็นของของแจกมาจากเซิร์ฟเวอร์ก็ได้นะฮะนี้นะฮะเราเราใส่แล้วมันจะเพิ่มโอกาสในการสำเร็จ แต่ว่าแรก ๆที่เราตีเนี่ยมันบวกหนึ่งบวกสองบวกสามเนี่ยมันยังโอกาสมันยังเยอะอยู่ครับ ถ้าเกิดว่าเราตีสูงๆขึ้นไปโอกาสมันจะน้อยลงเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การใส่ไอ้ตัวนี้เข้าไปด้วยเนี่ยมันก็จะ ได้ผลมากขึ้นนะครับ แต่บอกขอบอกว่ายากมากๆนะครับไอ้ไอ้ตอนที่เราตีอาวุธที่เป็นบวก เจ็ดบวกแปดบวกเก้าอะไรเงี้ย ถึงแม้ว่าจะใส่ตรงนี้เข้าไปด้วยเนี่ยโอกาสที่มันจะผิดพลาดก็มีสูงนะครับ ก็ควรจะใส่กันแตกไปด้วย ถ้าเรายังเสียดายของอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองตีกันดูเลยนะครับ เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ อันที่สองนี้นะครับ แล้วก็เลือกอาวุธนะครับ ตอนนี้ผม ไม่ใส่ตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันไม่จำเป็นอยู่ตอนแรกนะครับ ถ้าผมตีบวกไปแล้วตรงนี้มันจะมีบวกหนึ่งอยู่ข้างหน้าดาบนี้นะครับ ผมก็กดตีนะครับ อย่าลืมนะครับว่าต้องมี แร่ด้วยนะครับ ถ้าไม่มีแร่มันก็จะตีไม่ได้นะครับมันจะมันจะมันจะไม่ขึ้นมาหน้าที่ตีให้อย่างนี้นะครับ ต้องมีแร่ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับสองอัน อันนี้คืออาวุธ อันนี้คือเกราะนะครับสำหรับการตีบวก โอเคครับ มากลับมาใหม่นะครับ โอเค เลือกอันนี้นะครับ แล้วก็เลือก Forge เลยฮะ นี่ฮะ เสีย ห้าพันเซนีนะครับ ตีบวกหนึ่งนี่โอกาสสำเร็จมีสูงนะครับ แต่ว่าเวลาสูงขึ้นไปเนี่ย โอกาสมันก็จะน้อยลงเรื่อยๆนะครับ เพราะงั้นมันมีโอกาสจะพลาดได้นะครับ มีโอกาสไม่สำเร็จ นะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับ เนี่ยบวกหนึ่งนะครับ พอบวกหนึ่งปุ๊บเนี่ยนะจากเดิมที่ attack มันอยู่ที่ เก้าสิบเก้า มันจะบวกสี่ เอ่อ เอ็ม เอ ที เอ ก็เอ่อ เอ็ม เอ ซี เค ก็จะบวกเพิ่มมาด้วยนะเหมือนกันนะครับ อย่างนี้นะครับ มันก็จะบวกเพิ่มขึ้นมา ส่วนตรงนี้ผมหายไปแล้วนะครับ เพราะมันใช้แร่ไป เดี๋ยวผมจะลองไปตีเกราะมันนะ นี่นะครับ ลองมาตีบวกเกราะ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ เลือก เราไม่ใส่นะครับไม่ใส่ ใส่ได้ไม่ใส่ แล้วกด โอเคนะครับ บวกหนึ่งมันจะมีโอกาสสำเร็จเยอะมากนะครับ เพราะผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้อะไรเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองอีกทีก็ได้พอดีผมมีแร่อยู่สองก้อนครับ เสียหมื่นหนึ่ง เอ่อเงินผมไม่พอแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ เงินหมดนะฮะ เงินหมดแล้ว ไม่พอตีเหลือสามพันเอง โอเค คงได้แค่นี้นะครับผม อันนี้จะเป็นบวกหนึ่งนะครับ ส่วนเกราะก็จะเป็นบวกหนึ่งเหมือนกันนะครับ เหลือแร่อยู่อันหนึ่งอันกันแต่ผมไม่ได้ใช้นะครับ ก็จะเหลือเท่านี้นะครับ อันนี้คือวิธีการตีบวกอาอาวุธและเกราะนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามชมมาจนจบคลิปนะครับ ถ้าหากว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ